ว
ป๊าด
คลิปแรกกันในลงเดียวอยู่
พี่น้อง
มาอีกแล้วพี่น้อง
มีหมอนั่งนางเอกที่เขาซาเขาเลือก
สามคลิปแล้วครับ
โอ้ย
เปอร์มา
พี่น้องเพิ่นถามว่าไม่อาบน้ำจริงๆเลยก็เนี่ยครับจริงครับ เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ
โอ้ยภาษาไทยไม่พออย่าตั้ง
เธออยู่จังหวัดไหน
ยโสธ
เดี๋ยว
ร
มึงคือ
เปอร์มาลูกมา
เดี๋ยวยโสธรยโสธรมันว่ายังไงอ่ะ
คำขวัญ
คำขวัญยโสธร
ยโสธรบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวัญพระกิจแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ
เดี๋ยวมึงจะบอกให้หัวข้อว่าดัง
ลาวว่าแห้งแล้วแต่บ่อยู่ยโสจักปีแล้วเขาเปลี่ยนความขวัญแล้วบ่บุนี่
อุ้ยแต่
ๆนี่หน่อย
จะกลับแล้วเด้อ
เพื่อนมาจากแม่สอดอันนี้นี่นี่นี่
มาใกล้ดิ
พ่อน้อยแม่สอด ฝากให้อีหลาหนึ่งอุ้ยเก้าศูนย์เลขเก้าศูนย์ใช่ไหม
โอ้
ไม่สบาย แกร้องเพลงเยอะแกเลยเจ็บคอ ไม่อุงอิงร้องเจ็ดเพลงแกก็ร้องเจ็ดเพลงแกก็ร้องตามอยู่ข้างล่างเออ
โอ้คุ้มค่าได้เนาะ
กลุ่มค้าเลย
ขนาด
จะเหนื่อยกว่าอีกอีกสิเพราะอยู่ข้างล่างร้องอ่ะแข่งกับเสียงไมค์
นายแมนหอบเอาความฝันอยู่ข้างล่าง <laughs> พอได้หัวอยู่เนาะ
โอ้โห
บุสิกล้าใส่บ่ได้ติปมันขึ้น 80 บาท
เอาตีเอามาสัตว์
เออ
มาผมจะผมจะใส่ให้ผมจะเป็นผมจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเอามาผุดผุดมาเลย
คุณพ่อ
โอ้โหมันหาวดงดงอยู่
พ่อคำน้อยปลาละสอน
อุ้ยลงอีกคลิปนึง
ไปหามาก่อน
จากแม่สอดครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับฉันมาเป็นลำเพลิน OFFICIAL แล้วก็เปิดมาก็เจอหน้าแก่ๆอีกครั้ง
ศูนย์ศูนย์รวมทั้งขยะเปียกกับทั้งขยะแห้งครับอีนี่ทั้งขยะเปียกอีนี่ทั้งขยะแห้ง
เอาพอ
พ่อเอ้ยเป็นขยะก็ยังมีค่านะ
เสียดาย
นอนก็ยังจอนยังหยังอยู่
เสียดายเสือกูเด้
ขยะเปียกขยะแห้งนั่นละ
เดี๋ยว
ขยะใหญ่นั่นละ
เจ้าว่าเจ้าบ่อยู่ด้วยข่อยมีชื่อว่าหยัง
ชื่อหยัง
พระนางอัปปีพระนางอัปชี
เมื่อคืนนี่ไหม
เอา
เบิ่งเช้ากูสิตื่นมาถ่ายจักสองคลิป เข้ามาเขาะปึกปึกเขาเก็บหมดแล้วนอนนอน
พอคิดจนหกขึ้นรถแล้วไหม
นอน
ไม่วันดีจมหายเอาไอ้กันใส่แล้วไปใส่แล้วแล้วก็บ่มาถ่ายคลิป
นอนเมื่อยหลาย
เนาะเมื่อยตัว
ยิงออกกันโซ่กันจน
พ่อคำน้อย
จนเขาเลยมาอื่นไปถ่าย
อยากจะมา
นี่บออีหลามนออกเร็วเด้อเมื่อคืนนี่ ปกติอัน
บอกเขาออกเร็วมาหลายมือแล้ว
แม่นบอ
บันนี้พากันโซกันหลายอุ้งอิงออกจนเขาถ่ายไป
ขอบคุณนะครับ
ไปเที่ยวไหมไป
ขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวมีโอกาสจะไปเที่ยวแม่สอดอยากไปอยู่ ไปเที่ยว
เอาเวลานอนก่อนเนาะ
อะไร
เอาเวลานอนก่อน
ไม่ปิดวงนุ่น
ปิดวง
อืม
แต่คิดว่าปิดวงอยู่จะปิดได้
ไปเที่ยวต่อ
เขาอาบน้ำแล้ว
ไม่ว่าเดียว
เขาดูใหม่ไม่
ไปตรงนี้เลยใช่ไหม
ไปทอดกฐินอะไรนะมั้ง
อีเบียร์แม้จำอัน
วัดแกจะ
จำความขวัญจังหวัดเจ้าของบ่ได้กูก็จำบ่ได้คือ
อ๋อ
ตุยเฮาแหม่เจะ
กัน
วันนี้แสดง
คล้าของอะจือบ่ได้เฮาจือได้อยู่
วันนี้อยู่ศรีสะเกษ
เฮามีสำนันนะพอ
อุบล
ศรี
ศรีสะเกษ
อุบลมันว่าหยัง
ธานี อยู่ดูไหม
เอ้ามาแต่ไสนี่แม่ยานาง
บางทีจะดูมั่งอยู่
ก็ดีเดิมดู
แม่น้ำสองสี
มีป่าแซ่บหลายหาดทรายแก่งหิน
บางทีว่า
ถิ่นไทยนักปราชญ์โทราชฝ่ายธรรมงามล้ำเชิงสาพาแต้มแห่งเกียรติ
มีงานอะไรด่วนไหมถ้าไม่มี อาจจะ หาพักที่นี่
จือเข้ามาอีกตัวหนึงได้นี่แบบนี้
พาทะเลใดใจดำ
อืม
คนเยอะนะ
ยืนแนม
ศรีสะเกษแล้วงานมันเยอะมันก็เยอะทุกรอบ
ชื่อได้ไปมือเซ็กเศร้าเด้อ
อุ้ยแม่ยานางไป
อะ ว่า
เจ๊กระมวล
เบิ่ง
งาน
พอพอคือแม่
สาว
ดังมาก
ยานางเนาะ
น้อยสาวสาวน้อยจ้างก็เต็มเลย
เลยสาวน้อยบ้านแพงเพชรบ้านแพง
ดูแต่ในโทรทัศน์ที่บ้าน
แล้วก็แล้วก็ราคาราคาก็สูงกว่าของเขาเลยเลย
เรามือถือ
ค่ะ
ทุกคนในคณะทุกคณะเลย
ดูนะคะตอนเย็นที่อุทุมพรไม่ไกลจากที่นี่อะค่ะ
ก็ดู สาวน้อยเพชรบันแพง
สามสิบกิโลเนาะสามสิบโล
สิบกว่าโล ชุมพร
พรุ่งนี้ยิ่งใกล้อยู่ในเมืองเลย
อ๋อ
ที่เที่ยวก็ของศรีสะเกษก็มีวัดไตรสามัคคีที่เขาทำใหม่ตรงนั้นน่ะสวยมากเลย
อ่า
วัดไทยสามัคคีอยู่ห่างจากนี้ไม่ไกลหรอกไปเที่ยวได้
เดี๋ยวก็ เนี่ยก็ขับรถเลาะเลาะนี่แหละ ไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนบ้างล่ะ
แล้วเที่ยวไป
ถึงถึงถึงแปดร้อยโลไหมครับ จากนู่นมานี่ ประมาณหกเจ็ดร้อยมั้ง
กว่าฮะ
โอ้โห
กว่า
ตีไปหลักพันเลยเนาะ
ก็จากแม่สอดถ้าวิ่งเส้นสายเอเชียหนึ่งสองนะ
เส้น อ่าอ่าครับผม
มาถึงขอนแก่นนี่มันหกร้อยโลแล้วอะ
โอ้
ปาด
ประมาณ ประมาณแปดร้อย
อันนี้วิ่งสายตรงนะ
ประมาณแปดร้อยโล
เกือบพันกิโล
แล้วจาก จากจากขอนแก่นนะตรงตรงตรงสี่แยกขอนแก่นเลยอะมาถึงเนี่ย
อ่า
กี่กิโลล่ะ
โอ้
เยอะอะ
เกือบสองร้อยเนาะขอนแก่นมานี่สองร้อย
อ่าฮะ
สองร้อยกว่าอยู่
สองร้อยกว่า
ถ้าวิ่งกันแบบยาวๆ แล้วก็สิบกว่าชั่วโมงอ่า
ถือว่าวิ่งเร็วอยู่นะสิบชั่วโมง
นี่ผม นี่ผมเลาะจากโน่นเลยเหนือนู่น ไปตั้งหลักที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
อืม อ๋อเพิ่นเที่ยวมาเรื่อยๆ
แล้วก็เลาะน้ำโขงเลย
มากี่วันแล้วครับนี่
ตั้งแต่ได้ยี่สิบสี่
มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
โอ้โหยี่ห้ายี่หกยี่สี่
มาตั้งแต่ยี่สิบสี่
ห้ายี่หกเจ็ดแปดโอ้
ยี่สิบเก้า
เที่ยวให้คุ้มไปเลย
คุ้มฮะ
จักมือละพ่อ
เอาก็นับเบิ่งติล่ะ
ห้ามือ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าวันที่วันนี้วันที่หกแล้ว
วันนี้วันที่หกแล้ว
ยี่สิบเก้า
พรุ่งนี้จะถึงบ้านไหมครับนี่
ยัง
โอ้ยถึงวันที่หนึ่งรับโชคพอดี
ไม่รู้จะไปเที่ยวนะ
อ่า
อย่าลืมไปศาลแม่ฮันนี่นะครับ
ครับผม
อืมศาลแม่ฮันนี่
เลยวัดหลวงปู่หมุนไปนะ ใช่ไหม
ค่ะ ไปทางนั้นก็ได้
อ่า
จับ GPS ไปเลยครับศาลแม่ฮันนี่
เมื่อกี้ผมก็มาทางนี้แหละทางที่เส้นนี้แหละหลวงหลวงปู่หมุน
อ่า จะจับ GPS ไปเลยศาลแม่ฮันนี่
แต่ถ้าไปทางเมืองไปนี้ก็ไปถึงแยกอสเลี้ยวขวา
อ๋อ
มันจะใกล้กว่าเนาะ
เลี้ยวขวาออกไปเลย ไปทางเส้นแมคโครเส้นโลตัสอะ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเอาโชคก่อน
อ่า ไปเอาโชคก่อน
นี่มาเชียว
ครับผม
เผื่อไม่แน่ จะเชิญพวกเรานี่แหละ
โอ้
ไปแม่สอด
โอ้ สาธุ สาธุ
เอารางวัลใหญ่เหรอไปเอารางวัลใหญ่วะ
เรา
อยู่ที่ว่าเราจะนั่งเครื่องหรือว่านั่งรถ
ไปเอารางวัลใหญ่ก่อน
แล้วก็ล่องไปเหมือน
นั่งรถดีกว่า
นั่งรถสนุกนะ
สนุก
เออ ได้ผจญภัย
อยากอะไรแล้วก็จอดกิน
ล่องไปน้ำน้ำโขงไหลไหลท่วนน้ำไป
การใช้เอานางเรือล่องไปเลย
ฮะ
การใช้เอานางเรือล่องไปเลยล่องไปน้ำน้ำ
แม่น ทวนกระแสขึ้นไปเลย
ผู้ใหญ่รุ่นนี้อย่าให้นั่งเรือถอยให้บายเอาซะอีหลี
อืม เอารถเข็นไหมครับ รถวีลแชร์ก็มีนะครับ
เอาวีแชร์ไหมคะคุณ
เอามาเอาไว้ใช้ตัวเองครับ
คุณคะวีแชร์ไหมคะ
ป๋อมแป๋มมึงก็ไปล้างหน้าแหน่ พู้นน่ะ เหลินว่าซั้น
หน้าเลินขึ้นเป็นบาท
โอ้
เลินจั่งใดเขาใช้คำว่าลอกค่ะ เลินใช้คำว่าถลอกปอกเปิก
เหลินมันใส่กับหมาแหม ขนตาก็บ่อีนี่แหม
กาวเขามันดี กาวก็ดี ลิปสติกก็ดี
หนานี่ละพอมันจึงเลิศ
อืม
จะมีคนแนบ
ป๊าด ขาวขนาดนั้นไหม
อุ๊ยอยากอาบน้ำจังเลยอะ
พอมันนานกัน
ได้ถ่ายรูปคู่
ไม่เอ้า
นัดค่ะเขาส่งซิก
ใส่เสือ
คนละจิต
ซัมพ้อผิวคือกัน ป๋อมแป๋ม
อ่าไหนพ่อหน่อยล่ะ
เบียร์
จะไม่คืดอย่างเนาะพอ
เสี่ยบี้ ใหญ่เลิน ซุมสีผิวเดียวกันเบิดเลย
บรรยากาศดีนะ
ไปบ้านเหรอเขา
เขากับขาวอยู่พ่อนี่เห็นบ่นี่เขาขาวอยู่
เวลาหมอไปเฮ็ดจมูกนี่หมอเขาคิดยากเดะนี่เนาะ
เป็นหยังเป็นหยัง
ขนาดเฮ็ดแล้วยังได้ส่ำนี้แหม
เขากับ ปลาเท่ากับเงืองมันได้ซ้ำนี้อีหลีเฮ้ยบอกว่า
แต่แต่ก่อนมึงหายใจทางใด ทางหูบ่
บ่สั่ง
อะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ลมหายใจคือสิหอมสดชื่นเนาะ
สวัสดีครับ